วันตรุษจีนถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีน เป็นวันที่คนในครอบครัวจะมาพบปะกัน บ้านที่ต้อนรับก็จะมีการจัดเลี้ยงอาหารและมาช่วยกันทำความสะอาดก่อนวันงานค่ะ ซึ่งวันนี้ฝนก็มีข้อห้ามต่างๆในวันตรุษจีน มาฝากกันด้วยค่ะ หนึ่ง ห้ามทำความสะอาดบ้านในวันตรุษจีน ชาวจีนเชื่อว่าการทำความสะอาดบ้านในวันตรุษจีน จะเป็นการกวาดเอาโชคลาภเงินทองออกไปจากบ้านค่ะ เขาจึงทำความสะอาดบ้านก่อนวันตรุษจีนหนึ่งวัน เพื่อให้บ้านสะอาดต้อนรับปีใหม่ค่ะ สอง ห้ามพูดคำหยาบและทะเลาะเบาะแว้ง เพราะถ้าพูดไม่ดีเชื่อกันว่าดวงก็จะไม่ดีตลอดปี และห้ามพูดถึงเลขสี่ค่ะ เพราะในภาษาจีนเลขสี่ออกเสียงคล้ายคำว่าตาย ในวันนั้นทุกคนจะหลีกเลี่ยงไม่พูดอะไรถึงเลขสี่ค่ะ สาม ห้ามใส่ชุดขาวดำ การใส่เสื้อผ้าสีขาวดำเป็นสัญลักษณ์ของความตาย ดังนั้นการใส่เสื้อผ้าสีขาวดำถือเป็นลางร้ายค่ะ คนจีนจึงมักเลือกใส่เสื้อผ้าสีแดง เพราะเชื่อว่าเป็นสีที่นำความโชคดีมาให้ค่ะ สี่ ห้ามให้ยืมเงิน หากให้ใครยืมเงิน เชื่อว่าปีนั้นจะมีคนเข้ามายืมเงินตลอดและหากติดหนี้ในวันตรุษจีน เชื่อว่าจะมีหนี้ไปตลอดปีค่ะ ห้า ห้ามทำของแตก คนจีนเชื่อว่าการทำของแตกถือเป็นลางร้ายค่ะ หมายถึงครอบครัวจะแตกแยกหรือมีคนเสียชีวิต ดังนั้นจึงควรระวังไม่ให้มีของแตกในวันตรุษจีนค่ะ นี่ก็เป็นข้อห้ามในวันตรุษจีนมีห้าข้ออย่าลืมทำตามนะคะ
โอ้โห ข้อมูลที่ฝนเล่าวันนี้ดีมากๆเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าวันตรุษจีนจะมีข้อห้ามมากขนาดนี้
นั่นน่ะสิครับ ผมรู้แล้วก็อืมเสียใจมากๆเลยครับ อืม
ทำไมล่ะคะคุณต้น
ก็คุณตั๊ดน่าจะได้อั่งเปา ผมก็เลยจะขอยืมเงินสักหน่อยอะครับ
หยุดเลยค่ะหยุดเลย
หืม
วันตรุษจีนเนี่ยเขาห้ามยืมเงินกันนะคะ เมื่อกี้ฝนก็เพิ่งบอกไปไม่ได้ดูหรอคะพี่ต้นไม่ได้ดูหรอ
อืม รู้แล้วล่ะครับ พูดเล่นต่างหาก ข้อมูลที่ฝนเล่ามาดีมากๆนะครับ
อืมดิฉันคิดว่าไหนๆวันตรุษจีนทั้งทีแล้วเราก็ต้องมีการพาไปเที่ยวกันด้วย ทุกคนอยากไปเที่ยวกันใช่ไหมล่ะคะ
อืมใช่ครับใช่
ค่ะใช่ค่ะ
ค่
ครับ
อยากค่ะ
ะ
อ๋อ รู้แล้ว เราจะไปบ้านขนมปังใช่ไหมคะ
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่เลยค่ะ นี่ฝนหิวใช่ไหมเนี่ย
อืมก็นิดนึงค่ะพี่ขวัญ
อืม รอให้จบรายการก่อนนะคะ ค่อยไปทาน Deaf Land วันนี้เราจะไปกันที่ Batcat Museum and Toys Thailand ซึ่งเป็นสถานที่รวบรวมของเล่นต่างๆไว้มากมาย
ที่นี่เป็นที่รวบรวมของสะสมเกี่ยวกับแบทแมนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ผมอยากดูแล้วล่ะครับ
ได้ค่ะ งั้นเราไปชมพร้อมกันเลย ว้าว ตอนนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่ไหนนะ เห็นชุดที่ฉันใส่แล้วทุกคนคงจะเดาออกใช่ไหมล่ะคะ ที่นี่คือ Batcat Museum and Toys Thailand อืม เป็นที่รวบรวมของเล่นจากการ์ตูนซุปเปอร์ฮีโร่ไว้มากมาย ดิฉันตื่นเต้นแล้วค่ะ เราเข้าไปชมด้านในกันดีกว่า โห โอ้โห ผู้ก่อตั้งที่นี่ก็คือคุณสมชายนิติมงคลชัย ผู้ที่มีใจรักและสะสมของเล่นมานานกว่า สิบ ปี โดยเฉพาะของเล่นแบทแมนที่เขาชอบเป็นพิเศษ ของเล่นที่นี่มีราคาตั้งแต่หลักหน่วยไปจนถึงหลักแสน เรียกได้ว่าเป็นฮีโร่แห่งการสะสมของเล่นตัวจริงเลยล่ะค่ะ ทุกคนสามารถมาชมกันได้นะคะ โอ้ เอ๊ะ แมว ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้เคยเห็นในหนังจำได้แล้ว คุณผู้ชมคะที่นี่แบ่งออกเป็น สาม โซนค่ะ โซนนี้โชว์ของเล่นจากภาพยนตร์ค่ะ ทั้งสไปเดอร์แมน แบทแมน ซูเปอร์แมน ไอ้มดแดง และของเล่นที่มาจากการ์ตูนต่างๆ เช่นหมีพู โดราเอมอน กล้วยหอมจอมซน มิกกี้เมาส์ก็มีนะคะ เราไปชมกันดีกว่าค่ะ วันนี้ดิฉันจะขอเป็นแคทวูแมน จะได้คู่กับพระเอกสุดหล่ออย่างแบทแมนไงคะ โซนนี้เราจะพบกับสิบของหายากจากเรื่องแบทแมน ที่บางชิ้นผลิตมาจำนวนจำกัด บางชิ้นก็มีราคาแพงมาก เราลองไปเดินตามหากันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ สิบของหายากจากเรื่องแบทแมน มีทั้งตุ๊กตา เข็มขัด หุ่นยนต์ ดิฉันเห็นแล้วอยากได้มากๆเลยค่ะ แต่เราไปดูโซนใหม่กันดีกว่านะคะ หลังจากดูของเล่นต่างๆแล้ว เราก็มานั่งพักกันที่โซนกาแฟค่ะ ส่วนอีกโซนเป็นโซนขายของที่ระลึก ใครที่ชอบของน่ารักน่ารักที่นี่มีให้เลือกมากมาย จะซื้อกลับไปฝากญาติพี่น้อง หรือคนที่เรารักก็ได้นะคะ ซื้อกลับบ้านให้ตัวเองก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมชอบสถานที่เที่ยววันนี้กันหรือเปล่าคะ ถ้าชอบและสนใจที่นี่ตั้งอยู่บนถนนศรีนครินทร์ เขตบางกะปิกรุงเทพนี่เองค่ะ เปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ค่าเข้าชมผู้ใหญ่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ เด็ก หกสิบ บาท หลังจากเยี่ยมชมที่นี่แล้ว ขวัญคิดว่าอยากเป็นฮีโร่สาวค่ะ จะได้ช่วยเหลือผู้คนยามลำบาก เหมือนสไปเดอร์แมนดีไหมคะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ คุณผู้ชม บ๊ายบาย
ของเล่นสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
อืม
เสียดายจริงๆ ผมอยากไปเป็นพิธีกรเทปนี้มากๆเลยครับ จะได้ไปถ่ายรูปสวยๆด้วย เมื่อก่อนตอนผมเป็นพิธีกรช่วง Deaf Land ไม่เห็นเคยได้ไปที่แบบนี้อิจฉาคุณขวัญจริงๆนะครับ
แหมไม่เป็นไรนะคะคุณต้น ดิฉันเพิ่งมาเป็นพิธีกรช่วง
อืม
Deaf Land ได้ไปเที่ยวนิดเดียวเองนะคะ
ดีแล้วครับ โอเค คุณขวัญพาไปนะดีแล้วครับ
และนี่ก็คือความสนุกของรายการ Deaf Channel ค่ะ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ Batcat Museum and Toys Thailand เก็บสะสมอะไรมากที่สุดในเอเชีย หนึ่ง ของเล่นแบทแมน หรือ สอง ขนมปังค่ะ
อืม
คุณผู้ชมท่านใดทราบคำตอบที่ถูกต้อง ส่งคำตอบของคุณมาที่หมายเลขโทรศัพท์ของเรานะคะ เพื่อลุ้นรับเสื้อยืดสวยๆลาย I love Thai Deaf ที วี ค่ะ คำถามประจำสัปดาห์ Batcat Museum and Toy Thailand เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เก็บสะสมอะไรมากที่สุดในเอเชีย หนึ่ง ของเล่น สอง ขนมปัง ทราบคำตอบแล้วร่วมสนุกกับทางรายการได้ง่ายๆ เพียงส่ง เอส เอ็ม เอส คำตอบที่ถูกต้องมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สอง สอง สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ผู้โชคดีจะได้รับของรางวัลจากทางรายการค่ะ เฉลยคำตอบจากคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่า Asiatique The Riverfront เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ริมแม่น้ำอะไร คำตอบที่ถูกคือข้อหนึ่ง แม่น้ำเจ้าพระยา ผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลคือ คุณทิติวัฒนะอินจากกรุงเทพมหานคร ทางรายการจะส่งของรางวัลไปให้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ วันนี้พวกเราจะสอนภาษามือให้คุณผู้ชม คำว่าของเล่นนะคะ ลองทำพร้อมกันนะคะ
อืมของเล่น
ของเล่น
โอเคค่ะ
อืม ครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดสนใจร่วมสนุก หรืออยากให้คำแนะนำติชมรายการ ส่งมาบอกเราได้ที่ Facebook thaideaftv อีเมล thaideaftv at hotmail dot com และ ไลน์ thaideaftv ครับ
วันนี้รายการ Deaf Channel หมดเวลาลงแล้ว คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้ สาม ช่องทางนั่นก็คือ ที เอ็น เอ็น สอง True Vision ช่อง แปด ทางเว็บไซต์ YouTube และเว็บไซต์ Thai Deaf ที วี ค่ะ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะคะ กสทช True Vision มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยค่ะ
พบกันใหม่ครั้งหน้าแล้วพวกเราจะกลับมาพร้อมกับสาระน่ารู้ในรายการโทรทัศน์ภาษามือเพื่อทุกคน Deaf Channel สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ